สวัสดีครับตาเก่งล้อโตเพชรบุรีครับอ่ะวันนี้จะมาแนะนำนะครับล้อแท้ขอบสิบแปดนะ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Lenso Rtg นะครับ Lenso แท้นะ Rtg สเปคล้อขอบสิบแปดกว้างเก้านิ้วสี่วงออฟเซ็ตยี่สิบนะครับใส่แล้วพอดีซุ้มเลยหกรูทั่วไปใส่ได้ยกเว้นนาวาร่านะครับมาพร้อมยางดันลอปสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับสวยๆเลยยางปีสิบดูก่อนนะครับยางปีสิบแปดนะครับสัปดาห์ที่เก้าอ่ะสวยๆเลยพร้อมใช้นะครับอันนี้วงที่หนึ่งนะล้อสีดำเดิมโรงงานนะครับดำด้านเดิมโรงงานเลยนะครับรหัสสี MBW สวยๆเลยอ่ะนะครับใครหาอยู่สนใจทักได้เลยนะครับสวยมากดูครับอ่ะมีวงที่สามนะครับที่วงที่สี่นะครับอ่ะลองดูยางนะครับสวยมากอ่ะยางดอกหนานะครับดูครับอ่ะสวยเลยไม่มีกินข้างนะครับไม่มีเป็นคลื่นนะครับไม่บ้างดูครับสวยๆเลยพร้อมใช้นะครับอ่ะใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูหลังหลังล้อสวยๆเลยนะครับล้อแท้แน่นอนนะครับล้อผลิตปีสิบแปดด้วยสวยๆเลยมาร์กอยู่ครบอ่ะสวยนะครับสนใจสอบถามได้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า แปด สอง สี่ เจ็ด สองตะเกียงรถโตเพชรบุรีครับ